สงสัยกันไหมคะว่าวัคซีน HPV แบบ สอง เข็มกับ สาม เข็มต่างกันอย่างไร แล้วเราควรจะต้องฉีดแบบไหนดี จริงๆแล้วเนี่ยนะคะการฉีด สอง หรือ สาม เข็มก็ขึ้นอยู่กับอายุทั้งเพศชายเพศหญิงมีเกณฑ์การฉีดที่เหมือนกันนะคะ ถ้าเราฉีดเข็มแรกเริ่มฉีดก่อนอายุ สิบห้า ปี เราก็จะฉีดเพียงแค่ สอง เข็มนะคะ ห่างกัน หกถึงสิบสอง เดือน แต่ถ้าเราเริ่มฉีดเข็มแรกหลังอายุ สิบห้า ปี ก็จะต้องฉีดทั้งหมด สาม เข็มนะคะ โดยที่เข็ม หนึ่ง เข็ม สอง ห่างกัน หนึ่งถึงสอง เดือน แล้วก็เข็มที่สามเนี่ยห่างจากเข็มที่ หนึ่ง ประมาณ หก เดือน หรือว่านับง่ายๆก็คือ ศูนย์ หนึ่งถึงสอง และ หก นะคะ นอกจากนี้แล้วนะคะ ทราบไหมคะว่าการฉีดวัคซีน HPV เนี่ยในกลุ่มน้องๆอายุ เก้าถึงสิบห้า ปี สอง เข็มนะคะ พบว่ามีภูมิคุ้มกันที่สูงกว่าการฉีดในผู้ที่อายุมากกว่า สิบห้า ปี เพราะฉะนั้นเนี่ยก็อยากเชิญชวนน้องๆอายุ เก้าถึงสิบห้า ปีให้มาฉีดวัคซีน HPV นะคะ เพราะว่านอกจากจะได้ภูมิคุ้มกันที่สูงกว่าแล้วก็ยังประหยัดเงินด้วยค่ะ เพราะฉีดแค่ สอง เข็มค่ะสำหรับสาวๆนะคะที่ฉีดวัคซีน HPV ครบแล้วนะคะ ก็อย่าลืมมาตรวจคัดกรองมะเร็งปากมดลูก HPV อยู่เป็นประจำนะคะ เนื่องจากว่าวัคซีนเนี่ยก็ไม่สามารถป้องกันการติดเชื้อ HPV ได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ดังนั้นเนี่ยถึงแม้ฉีดวัคซีนครบแล้วเนี่ยการตรวจคัดกรองก็ยังมีความจำเป็นอยู่ค่ะ